สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ Land Bike พุทธมณฑลสาย 6 นะฮะ คลิปนี้ขอคลิปหนึ่งนะ มาเอาใจ เพื่อนๆถามสมาชิกถามมาเยอะนะว่าเสือภูเขามั่งนะ เสือภูเขามั่งนะ MTB มั่ง MTB บ้าง วันนี้เอาเต็มที่เลยนะฮะ เสือภูเขาอย่างเดียวเลย นะ อยู่ที่ Land Bike นะ แต่ว่าเราจะให้ดูภาพรวมก่อนนะ ดูรวมๆแล้วกันนะ มันเป็นเสือภูเขาทั้ง full sus ทั้งธรรมดานะฮะ เนาะ เนี่ยนะฮะ เอาเป็นว่าดูไปเป็นไกด์แล้วกันนะ แล้วอยากได้ก็โทรมาคุยกับทาง Land Bike ทางพี่แลนนะฮะ เดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทร Facebook แล้วก็ LINE ต่างๆ ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะฮะ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะ บางที คุณเห็นจากคลิปนี้แต่รถมันอาจจะไม่อยู่นะฮะ เพราะว่าบางทีคุณมาดูทีหลัง หรือบางทีผมถ่ายไปเนี่ย ผมยังไม่ทันปล่อยคลิป มีลูกค้ามาเห็นคันนี้แล้วก็เอาไปก่อน นะ แต่คุณสามารถปรึกษาได้ว่าคันนี้ไม่อยู่นะ อยากได้คันไหน โอเคไหมนะครับ นะ เพราะว่ารถที่นี่มีให้เลือกเยอะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ ไม่ต้องกลัว มีให้เลือกเยอะ นะ นี่คันนี้คือเสือภูเขานะครับ ผมจะดูมีหลายคันนะ เสือภูเขาไม่ใช่มีคันเดียว นะ ไม่ใช่มีเฉพาะกลุ่มนี้นะ ที่เห็นเนี่ยทางเนี้ยมันจะปนกันอยู่กับไฮบริดด้วย เพราะว่ามันใกล้เคียงกันนะฮะ มีโช้คอย่างเช่นเนี่ยเบนชี่คูม่าเนี่ย ผมเคยเอาไปลองปั่นแล้ว นะ ถือว่าคุณภาพดีทีเดียวนะฮะ ก็คือนี่ ก็เสือภูเขานะฮะ ราคา ผมบอกได้เลยว่าที่เนี่ยราคาเนี่ย ไม่แพง เพราะมันเป็นมือสอง แล้วราคาที่เนี่ย คือ ร้านพี่แลนเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะ ต่อรองกันได้ นะ แล้วก็ตอนเนี้ยซื้อครบ 5,000 น่ะ อย่างเช่นคันนี้คันเดียวเกินอยู่แล้ว 5,000 นะ ส่งฟรีนะ ส่งฟรีอีก นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ แคนนอนเดลเนี่ยแคนนอนเดล นะฮะ มันมีก้ำกึ่งนะ ระหว่างไฮบริดกับเสือภูเขา นะ เพราะว่ามีโช้คเหมือนกันไฮบริดเดี๋ยวนี้ก็มีโช้คนะฮะ แต่ว่าดูกันที่ล้อแล้วกันนะ ดูกันที่เฟรมองศาต่างๆ อันนี้แคนนอนเดลนะฮะ ใครอยากได้ ตอนนี้ราคาเลือนหมดแล้ว <laughs> นะ เท่าไหร่ไม่รู้นะ ไม่น่าจะถึงหมื่นนะ ลองโทรมา แต่ถ้ามันไม่อยู่ไม่เป็นไรนะ ลองดูว่าคันไหนอยู่ก็ดูคันนั้นลาเปียนะ ลาปีแอร์ นะฮะ มีเพื่อนๆสมาชิกใจดีมากเลย ผมอ่านลาเปีย เขาก็มา บอกว่ามันคือลาปีแอร์นะฮะ ขอบคุณมากนะฮะ สมาชิกท่านที่มาให้ความคิดเห็นนะ ที่คอยอบรมสั่งสอน นะ ว่าอะไรข้อมูลที่เราไม่ถูกต้องแกก็จะปรับให้หลายๆท่านนะฮะ ขอบคุณมากจริงๆนะ เพราะว่าจริงๆผมมาทำนี่ผมก็ไม่ได้รู้ไปหมดทุกอย่างนะฮะ นะ เพราะว่า หลายเรื่องนะ เรายังไม่รู้นะ ก็มาแนะนำได้นะฮะ รับฟังหมดนะฮะ รับฟังหมดไม่ต้องกลัว นะ แล้วผมไม่ว่าใครด้วยนะ ใครจะด่าผมไม่รู้เรื่องผมไม่ว่าอะไรนะฮะ คันนี้ใจแอน นะ นี่นะฮะใจแอนเสือภูเขานะเอาเป็นตอนนี้เสือภูเขาอย่างเดียวเลยนะ อันนี้เทคนะฮะเทค นี่เทค ใจแอนรถไต้หวันนะฮะเทครถอเมริกานะแล้วก็ลาปีแอร์ นี่ฮะ รถประเทศไหนผมจำไม่ได้นะวันนั้น ท่านสมาชิกก็บอกผมนั่นแหละแต่ผมจำไม่ได้ฝรั่งเศสหรือเปล่านะถ้าพูดถึงฟังชื่อมันลาปีแอร์ลาปีแองลาปีอองอะไรเงี้ย แต่ถ้าผิดนะขออภัยนะไม่เป็นไรนะฮะ มาได้ลาบีแอร์ แล้วก็เบนชี่นะฮะเบนชี่นี้รถอิตาลีนะฮะ อ่านผิดอ่านถูกกันนะฮะเบนชี่บ้างเบียนชี่บ้างเบียงชี่บ้างอะไรเงี้ยไม่เป็นไร นะฮะก็แบรนด์นี้แหละอิตาลีคันนี้แหละนะฮะ นี่ใจแอน อันนี้ก็เป็นอันนี้กึ่งไฮบริดมากกว่านะเพราะว่าจริงๆไฮจะเห็นได้ว่าไฮบริดกับเสือภูเขาเนี่ย เห็นได้ว่าจริงๆแล้วมันก้ำกึ่งกัน พอสมควรเลยนะฮะจานหน้า3ใบ จานหลังกี่ใบก็แล้วแต่จานหน้า3ใบใกล้เคียงกันแต่ว่า ตรงที่ต่างกันคือล้อนะฮะล้อจะเล็กกว่าแค่นั้นเอง ไม่แน่ใจว่าเอาเสือภูเขามาเปลี่ยนเป็นล้อเล็กจะกลายเป็นไฮบริดป่ะนะหรือว่าไฮบริดมาเปลี่ยนเป็นล้อใหญ่ ดอกยางแบบนั้นจะกลายเป็นเสือภูเขาป่ะนะ ถ้าท่านที่มีความรู้ก็แนะนำผมได้นะ เพราะผมว่ามันก้ำกึ่งกันมากเลยนะฮะแฮนด์ตรงเหมือนกัน บางทีก็มีโช้คบ้างไม่มีโช้คบ้างนะแต่ถ้าไม่มีโช้คเนี่ยแน่นอนไฮบริดอยู่แล้ว เป็นเสือภูเขาไปไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดเดี๋ยวนี้เขาบอกว่ามีไฮบริดที่มีโช้คด้วยโอ้ยตกใจหมดเลยอู้อะไรเนี่ย ตกใจนะฮะไม่เป็นไรล้อเล่นนะฮะล้อเล่นเป็นหุ่นนะฮะ เป็นเขาได้มาจากญี่ปุ่นเหมือนกันเนาะเป็นหัวตุ๊กตา ที่เขาเอาไปทำอะไรนะ หุ่นไอโชว์นะ น่ารักน่ารักนะฮะ โอ้ตรงนี้ก็มีอีกเยอะเลยนะฮะ โอ้ตรงนี้เป็นจักรยานพับซะส่วนใหญ่นะ อูจะเยอะไปไหนเนี่ย ใจแอนนะ อ่ะพูดถึงเสือภูเขาต่อตรงนี้ไฮบริดเดี๋ยวผมเลือกดูตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไฮบริดนะ ฮะเพราะว่าถ้าเกิดก้านหน้าไม่มีโช้คก็เป็นไฮบริดไว้ก่อนแหละเนี่ยอย่างเงี้ย ชัดเจนนะฮะ ไม่รู้เสือภูเขาไม่มีโช้คมีเปล่านะแนะนำผมได้นะแต่ผมคิดว่าเสือภูเขาต้องมีโช้คไว้ก่อนแหละ นะ นี่นะฮะ มันเป็นกึ่งเสือจริงๆไฮบริดน่ะมันเป็นรถระหว่าง มันเป็นรถตรงกลางระหว่างเสือหมอบกับเสือภูเขานะฮะก็คือว่าเนี่ยก็อย่างคันเนี้ย เฟรมเสือหมอบชัดเจนเลยนะฮะเฟรมเหมือนเสือหมอบทุกอย่างเบียนชี่คันนี้นะแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเฟรมเสือหมอบเลยนะฮะแต่ว่าแฮนด์ตรง นะฮะ เกียร์หน้า2ใบเนี่ยจริงๆมันเป็นเสือหมอบนะแต่ก็ ล้อก็เสือหมอบ <coughs> ขออภัยนะฮะ <coughs> โอ้ยสำลัก <coughs> โอ้ยขออภัยครับ ล้อเป็นเสือหมอบเลยนะฮะเนี่ยล้อเล็กอย่างนี้แต่ว่าแฮนด์ตรงนะฮะ อ่ะก็โยนให้ไปไฮบริดไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าเปลี่ยนเป็นแฮนด์หมอบเมื่อไหร่ก็เรียกเสือหมอบแล้วกัน นะฮะ นี่นะฮะคันนี้สวยเนาะ กลับมาเสือภูเขาดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกจะว่านะฮะว่าให้มาดูเสือภูเขาพาไปดูเสือหมอบอีกแล้ว ยอมรับเลยนะฮะว่าที่บ้านไม่มีเสือหมอบสักคัน ไอ้เสือภูเขามีเสือหมอบ4คันนะแต่ไม่มีเสือภูเขาสักคันหนึ่งนะฮะแต่ว่ามีจักรยานพับ4ต้อง6คัน7คันนะฮะ ยอมรับเลยนะมี BMX คันหนึ่ง นะฮะ อ่ะอันนี้คือเสือภูเขานะฮะคือไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะไม่มีที่เก็บมันเต็มนะฮะเดี๋ยวเอาไว้เปลี่ยนบ้านก่อน นะ ช่วยกันดูเยอะๆนะฮะจะได้มีตังค์เปลี่ยนบ้าน <laughs> นะฮะสมาชิก ผู้เคารพนะ ช่วยกันดูคลิปและช่วยแชร์คลิปให้ผมเยอะๆนะฮะ นะจะได้ มีรายได้ไปเปลี่ยนบ้านจะได้ซื้อเสือภูเขาไปตั้งที่บ้านอีกสัก4คันนะ <laughs> ทั้งครอบครัวเลยผมขี่ทีนึงผมขี่ทั้งครอบครัวนะฮะก็คือมีทุกอย่างก็ต้องมี4คันนะ จะมีคันเดียวไม่ได้นะฮะเพราะว่า เรามากันทั้งครอบครัวเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ย ที่เก็บไม่มีแล้วนะฮะบ้านเก่าเป็นบ้านที่อยู่เป็น บ้านหลังเล็กนะฮะไม่ใหญ่มาก เนาะ ก็ต้องรอนะฮะรอไปนะ นี่อันนี้เป็น full sus นะฮะถ้าเกิดมีอย่างเงี้ยเขาเรียก full sus ก็คือว่ามีทั้งโช้คหน้า มีทั้งโช้คหลังนะฮะ มีอยู่ช่วงหนึ่งผมเรียก full sus full sub SUB แต่ว่ามีสมาชิกก็แนะนำผมเขาเรียกจริงๆมันเป็น full sus sus นะ SUS นะ full sus มันย่อมาจาก suspension นะฮะ หมายถึงช่วงล่างนะตัวซับแรงช่วงล่างนะ suspension เนี่ยนะฮะ ก็คือว่าเป็นตัว กันกระแทกช่วงล่างว่างั้นเถอะ ก็คือเขาก็เลยเรียกกันว่า full sus นะฮะ sus ไม่ใช่สัตว์นะฮะ sus นะฮะแล้วก็ไม่ใช่ซับด้วยนะฮะ sub คือ subscribe <laughs> นะฮะคือกดติดตามนะฮะอันนี้คือ full sub full sus นะฮะ sus นะฮะย่อมาจาก suspension นะฮะหมายถึงว่าการรองรับช่วงล่างการกระแทกอะไรประมาณนี้ เห็นไหมจะเห็นได้ว่า มีตัวการกระแทกช่วงหน้าแล้วยังมีช่วงหลังอีกตอนเรายุบตัวเนี่ยตัวเนี้ยมันจะช่วยยุบตัว นะทำให้เรานิ่มมากขึ้น ไอ้พวกเนี้ยจะใช้เวลาลงเขา พวกลงเขาจริงๆเลยนะฮะ แต่ถ้าเนี่ย โหมีหลายคันนะใจแอน อันนี้อะไรมงกุฎ มงกุฎที่ของอะไรก็ไม่รู้นะฮะคือผมก็ไม่มีประสบการณ์กันมงกุฎนะมงกุฎ เป็นจักรยานมองโกเลียเปล่าไม่รู้นะฮะ มงกุฎของประเทศไหนผมก็ไม่รู้นะถ้ารู้บอกผมได้ มีแต่ใจแอน Specialized นี่นะฮะสวยๆทั้งนั้นเลย นะแล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย Trans อ๋อของใจแอนนะฮะใจแอน ตรงนี้จะเป็น full sus หมดเลยนะฮะ full sus อันนี้ Specialized อันนี้เสือภูเขา นะนี่ full sus เหมือนกันเทค อันนี้ โอ้มีจักรยานนี่ด้วยนะฮะสายกระโดดเลยไม่มีเบาะแน่สงสัยไหมฮะไม่มีที่วางเบาะ นะฮะเป็น BMX สายอะไรไม่มีที่วางเบาะเลย นี่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆปึ๊บ เกี่ยว จอดตรงนี้ แล้วจอดพิงไว้ ล้มไหมล้มไหม เฮ้ยไม่ล้มไม่ล้ม จอดพิงไว้นะเห็นไหมฮะไม่มีเบาะ เพราะว่าจักรยานประเภทนี้เอาไว้กระโดดอย่างเดียวไว้แข่งนะฮะไม่จำเป็นต้องใช้เบาะยืนปั่นกันอย่างเดียวเลย ของพวกสายกระโดดนะ ฮะก็คือสายกับเสือภูเขานี่แหละแต่กลับมาก่อนกลับมาที่เสือภูเขาเดี๋ยวผมรีวิวให้คลิปหนึ่งเต็มๆเลย BMX มีหลายคันอยู่นะผมเห็น BMX หลายคันนะเดี๋ยวผมรีวิวให้คลิปหนึ่งเต็มๆเลย ตอนนี้เอาเสือภูเขาก่อน ออกนอกเรื่องไปเยอะสมาชิกด่าเยอะ <laughs> ชอบออกนอกเรื่องนะฮะนี่ อันนี้ก็เป็นฟูซัสเหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ ก็โอเคนะฮะจริงๆมีอีกเยอะนะ มีหลายนู่นน่ะไปเดินเลือกข้างในข้างนอกมีอีกเยอะแต่ว่าเอาแค่ตรงนี้ ที่ตั้งตรงนี้คือทำเสร็จแล้ว นะเข้าใจว่าทำเสร็จแล้ว เข็นกลับไม่ชอบสีดำ
อ่ะ
อ๋อ
เขาชอบสีแดง
เขาชอบสีแดง
แต่ แต่ว่าก็เน้นแล้วก็แนะนำเธอนี้ด้วย อยู่ที่ว่าเขาจะชอบอะไร
เหรอ โอ้ที่จริงสีดำเนี่ยผมบอกอะไรนะว่าสเปคสูงมากนะหลายๆอย่างนะ เบาก็เบากว่า
เออทุกอย่างนิ่มอะไรหมดแต่แล้วแต่เขาชอบ
แต่อะ เขาชอบสีแดงนะก็คือแดงไว้ก่อน
อ่า อ่ามันดูมันล้างแล้วดูใหม่แล้วไงล้างแล้วใหม่ไง
เอาที่คนใช้ชอบดีกว่านี่
แล้วก็เหมือนอย่างว่าคนใช้ทั่วไปเขาชอบเขาถามว่าคันนี้มีบังโคลนหลังไหม
นะ
บอกไม่มีบังโคลนหลัง
ก็ไม่เอาแล้ววันหนึ่งคุณจะเอาออก
ก็ไม่แน่
จริงๆเดี๋ยววันหนึ่งเอาออกกันหมดละ
เขาต้องการถามลูกเขาว่าต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้คือ
ไม่เขาต้องการถามลูกเขาชอบสีอะไร
ใช่ เอาที่ชอบเราเข้าใจนะ
เขาจะเอาแต่เขาชอบสีนี้แต่ถ้าปั่นกันไปก็คืออนาคตก็
ใช่
เขาบอกแล้วถ้าลูกเขาไม่ปั่นเดี๋ยวเขาก็ปั่น
เชื่อเถอะ เดี๋ยวเขาซื้ออีกหลายคันไม่ต้องห่วงหรอก
อืม
เพราะคนเราอ่ะชอบสีไม่เหมือนกันแต่ก็อยู่ด้วยกันได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
อ่า อ่า
นะ
อยู่ที่พอได้ปั่นแล้วไงบ่อยก็
สีไหนก็ได้ นะ
โอ้ตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวเขาหยอดน้ำมันได้ไม่เป็นไรตรงเนี้ยไอ้พวกเนี้ย เริ่มต้นมันจะแข็งหน่อยเราเดี๋ยวนะเราบิดได้เดี๋ยวนะเอาบิดตรงนี้ปลดเม็ดมะยม
แต่นี้ยังใหม่อยู่เลยเนาะอืม อืมอืมเดี๋ยว
ปลดให้นิ่มลงตรงนี้ได้ เห็นไหม
อืม
คือถ้าเกิดง้างออกโอเคแล้วแต่มันแน่นตรงตอนนี้ตอนปิดลองหมุนดิได้ไหมหมุน
อืม อืม
แน่นอยู่ ถือว่าโอเคนะเบรกนิ่ม
อืมเด็กนิ่ม คอ
เดี๋ยวตรงนี้เขาขัดให้หมดแหละ
อันนี้อันใหญ่ไปด้วยเนาะ
หมุน
แม่เล็ก
นี้ออกได้
อืมลองขัดไม่ลองขัด เนี่ยว่าจะเอาซาว่าไหมเขาขัดหน่อย
อะไร
ขัดไปตรงนู้น
ฮะเปลี่ยนเลยจะขัดทำไม
อ๋อ
เนี่ย turn เลย
ไม่เอา
ฮะไม่เชื่อเหรือว่า turn มันดี
รู้ว่าเธอดีแต่ว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนนะไม่เอาอะ
ฮะ คิดดูนะสเปคขนาดนี้ 4,000 นะ
เป็นรอยไป
พูดตรงๆนะสเปคขนาดนี้ดาวฮอนไม่ได้นะ 4,000 อ่ะ ฮะ
อืม
ถูกป่ะ
อะไรนะ
สเปคเท่าเทิร์นคันนี้ Dahon ไม่ได้ Dahon ไป 6,000 แล้ว
นิ่ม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 นี่
รูทนี้เท่าไหร่อ่ะ
6,500
ใช่ไหม เห็นป่ะคุณ ผมบอกให้เทิร์นคันนี้สเปคเท่า Dahon คันนี้ 4,000 เทิร์นดาฮอน
แต่ใช่เราเข้าใจถ้า ตอนนี้เราเริ่มปั่นเราเริ่มรู้คุณลักษณะของรถแล้ว
ได้ แต่ยังว่าแหละ
ถ้าเป็นเราเราก็เอาคันนี้ใช่
ดา ฮอนเขาได้
ราคาถูกกว่าก็ได้ยี่ห้อ
ไม่ดาฮอนเขาได้ยี่ห้อไปที่ไหนคนก็รู้จัก
อ่า ใช่
แต่เธอเนี่ยยังเป็นแบบว่ายังเป็นน้องๆอยู่
อืม
แต่ว่าคนที่เขารู้อ่ะเขาก็รู้แหละว่ามันคือดาฮอนนั่นแหละ
อืม ต้องลองปั่นดู
ลูกกับแม่มาทำกันนะฮะนี่แม่บ้านไฟฟ้า
อันนี้เบาเบากว่าเบาก็จริงแต่ว่าเราต้องดูต้องลองปั่นดูเหมือนที่คุณ
โอเคเดี๋ยวกูกลับก่อนละ
ผมไปลอง
คลิปกูเป็นเสือภูเขานะฮะขออภัยคลิปพูดกับเพื่อนนะพูดกับเพื่อนสนิทกันกูมึงคลิปผมเป็นเสือภูเขานะออกทะเลแล้วมาเดี๋ยวโดนสมาชิกด่าแล้วบอกมึงจะถ่ายเสือภูเขา บอกออกอีกแล้ว <laughs> อ่ะโอเคนะฮะใครสนใจนะเสือภูเขาเนี่ยที่ข้างหน้าก็มีนะไม่ใช่ว่าเนี่ยพวก ประเภทแบบ นี่นะฮะ120 full sus ก็มีนะฮะ แล้วก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยมีไฮบริดเสือภูเขาก็มีนะที่เนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นมาดูได้นะฮะเนี่ยเทคคันเนี้ยก็เสือภูเขานะเทคคันสีเขียวเนี่ยเห็นไหม เนี่ย Specialized เลยเสือภูเขานะ จริงๆตรงนี้ไฮบริดกับเสือภูเขาเยอะนะฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นก็มาดูได้นะฮะ นี่นะเนี่ยอันนี้คือเสือภูเขาอันนี้คือล้อเสือหมอบนะ แต่ว่าทำเป็นไฮบริดนะฮะแฮนด์ตรงแต่ที่จริงเฟรมเป็นเสือหมอบแหละ นะอันนี้เสือภูเขาแต่มาใส่ยางแบบใหญ่แต่ไม่ลุยเท่าไหร่นะฮะ นะเป็นใส่ยางเรียบเนี่ยเสือภูเขาต้องยางอย่างนี้ นะก็มาดูได้นะ รับรองว่า รถเขาเนี่ยโอเคนะฮะราคาเพราะลูกค้ามาเยอะเนี่ยลูกค้าก็มาซื้อกัน นะ โอเคครับขอบคุณนะครับตามสมาชิกเรียกร้องนะไม่รู้จะได้แค่ไหนนะต้องขออภัยนะ อยากดูเสือภูเขาก็จัดให้แล้วนะ นะ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับผม อีกคันหนึ่งเดี๋ยวนะ Cannondale Full Sus นี่ โอ้ นี่นะฮะ full sus
XC เลยตัวนี้ XC เลย
เท่าไหร่ครับคันนี้
นี่เปิดได้16,500ครับ
16,500เอง
ครับ
เฟรมอะไรพี่อลูเหรอ
เป็นอลูเป็นตัวนี้
ครับ
Made in USA ครับตัวนี้เนี่ย
โอ้เนี่ยส่งฟรีด้วยนะฮะตอนนี้
ตัวนี้ ครับตัวนี้อัพ
ซื้อครบ 5,000 เอาไปเลย
ตัวนี้นะ
ฮะ
ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะ หมื่นตัวนี้15,000ส่งฟรี
15,000ส่งฟรี
ครับ15,000ส่งฟรี
จากเท่าไหร่
จาก16,500 15,000ส่งฟรี
โอ้ ลด 1,500 แถมส่งฟรีอีก
แถมส่งฟรีครับตัวนี้
โอ้สุดยอดผมเอาขึ้นหน้าคลิปเลยดีกว่าตรงนี้ผมเอาขึ้นหน้าคลิปเลย ไปไหนอะ ไปลองกันแล้วเหรอ เออ แน่แล้วก็มีอันนี้นะฮะจีโอ้ไปกันหมดแล้ว ฮะ เอาไปก่อนไปก่อน
ไอ้ตรงนั้น
ไม่เป็นไรคุณลองกันแหละผม
มันไม่มี
เอาบอมตั้นเลยเว้ยวันนี้ ฮะ คันละ 3-4 หมื่นเลย นี่นะฮะ คันนี้ก็สวยนะอ่ะ นะก็ขออนุญาตจบคลิปเสือภูเขาไว้เท่านี้นะฮะภูซับทุกอย่างนะ ใครสนใจมาดูได้นะฮะ แล้วก็โอ๊ย แม่คันนี้ก็สวยจริงเว้ย นะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ สวิตเกียร์สวิตเกอร์ GE ไม่รู้เหมือนกันนะยี่ห้ออะไรนะ แต่ว่าล้อ Bontrager แหละนะ ล้อ Bontrager เลยนะฮะคงไม่ใช่เทคนะ เฮ้ย ของอเมริกาด้วย ไม่เห็นมีคำว่าเทคเลยนะ ไปทำมาเทคนะ ไม่เห็นนะ เนาะไม่เห็นคำว่าเทคเนาะก็ไม่ใช่เนาะ GE ของอเมริกาด้วยนะแต่ใช้ชุดแต่งเดียวกับเทคเลยนะ Bontrager เลยนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ สวยนะโอ้นี่สวยเขียว ที่ถีบนะฮะเป็น Deore นะ อ่ะก็โอเคนะฮะขออนุญาตจบคลิปนะ แล้วก็มาชมกันนะฮะที่นี่ Land Bike นะฮะพุทธมณฑลสาย6ผมจะปักแผนที่เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปเลยนะฮะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะออกทะเลไปบ้างอะไรไปบ้างนะแล้วก็พูดอะไรที่เป็นคำหยาบนิดหนึ่งต้องขออภัยนะฮะพอดีพูดกับเพื่อนเนาะ โอเคนะครับผม ไปแล้ว